กับสวัสดีนานาทุกท่านครับผมวันนี้มาใส่เบ็ดกบนี่มากับน้องชายครับ สวัสดีเด้อ
สวัสดีครับ
เออวันนี้มาหาอยู่หากินอยู่หน้าครับผม นี่ครับ บรรยากาศอยู่หน้ารอบๆพระอาทิตย์กำลังตกดินครับผม เป็นไงครับ นี่ครับผมวันนี้ก็มาใส่เบ็ดกบเนาะ อันดับแรกนี่ก็กวดดินครับผมกวดดินอ้อมๆไว้แล้วก็ปัดงามๆปักลงทางกลางครับแล้วก็ใส่ขี้กระเดือนลงไป เฮ็ดแบบนี้เพื่อบ่ให้มดเพิ่นขึ้นนะครับ
มดบินได้
เดี๋ยว ถ้าไปชมกันครับตอนยาม ไปกันเลยครับ
มดบินได้
มาครับผมได้เวลา ยามกบนำกันแล้วครับ มาเบิ่งครับว่าสิมีตัวให้ได้ลุ้นกันบ่ ไปรับชมไปรับเบิ่งนำกันเลยครับ มาแล้วครับผมตัวแรก โอ้ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ ใส่นี่สองนิ้วกว่าครับ ตัวใหญ่เลยครับอยากกับกบเถาครับผมนี่ โอ้ใหญ่อยู่นี่ พอได้ปิ้งครับ มันๆครับแต้มแรก ไปครับขอหยาดเก็บครับผมแต้มแรกของคืนมื้อนี้ครับ
จริงเหรอ
ผลแล้วครับนี่อีกตัวหนึ่งครับผมผลงานของค่ำคืนนี้แต้มที่สองครับ
ขอเหยื่อหน่อยเด้อครับ
นี่ครับผม
ขอเหยื่อหน่อยเด้อครับปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว
ตัวใหญ่เริ่มใหญ่แล้วครับกบช่วงนี้ โอ้เขาตายข้างเลยครับแต้มสองครับผม ขอหยาดเก็บครับ
หมดเลยครับสอ่งตัว
นี ไปแล้วครับ
แต้มที่สามครับพี่น้อง
มาอีกแต้มแล้วครับผมโอ้โดดดองๆเลยตัวนี้จอยแน่ครับ รวมๆกันครับผมแต่เออ โอ้ถึกเวท ครับผมแต้มสามครับนี่
ชาเดอร์ทำไมแกถึงโง่ขนาดนี้
ขอหยาดเก็บครับ
แต่มันมี
มาอีกแล้วครับผม ตัวที่สี่ครับมันหมานครับมือนี้ โอ้ใส่กำลังงามครับผม ตัวที่สี่ โดดด้องๆเลยครับนี่มันติด ขอหยาดเก็บด้วยครับผมมันหมานครับผม สุดยอดครับนี่ ขอหยาดเก็บครับถืออีกตัวแล้วครับนี่ครับ แต้มนี่ โมโหว่าเป็นแต้มที่เท่าไดครับผม
เต็มที่ห้า
แต้มที่ห้า
ให้กูบอก
ครับผม ขอหยาดเก็บด้วยครับ ได้อีกตัวแล้วครับนี่
แต่อีกตัวก็หลุด
นี่ครับผม แต้มนี้แต้มที่เท่า หกหรือเจ็ดบุนี่ นี่ครับอีกแต้มครับอู้ นะครับผมขอหยาดเก็บด้วยครับ แต้มนี้
อีกตัวหลุด
มันมานครับ โอ้ได้อีกตัวแล้วครับนี่
ตัวที่เจ็ดหนึ่ง
นี่ตัวนี้ใหญ่อยู่ครับ
หนึ่งตัวที่เจ็ด
ตัวที่เจ็ดบ่
เออตัวที่เจ็ด
อ๋อตัวที่เจ็ดบ่ครับนี่ ตอนแรกก็นึกว่าแปดครับนี่ตัวที่เจ็ดครับ มันมันครับผมในค่ำคืนนี้ เอาละครับผม
ไปอยู่ละ
ขออนุญาตเก็บครับ
ห้าสิบอันแต่ได้
ถูกอีกตัวแล้วครับนี่ตัวนี้ มันมันครับผมแต้มนี้ โมโหว่าแต้มที่เท่าไรละครับนี่
ที่แปด
แต้มที่แปดทนมา ขออนุญาตเก็บนะครับผม ได้อีกแล้วครับผมนี่ตัวที่เก่าครับนี่ มันมันครับนี่
ใช่ใช่ใช่
โอ้ ยางกายครับเกือบบ่เห็นเมื่อกี้ขออนุญาตเก็บครับผม มันมันครับเหล็กสวยแต้มที่เก่าแล้วครับ รูปแล้วก็ได้เก่าโตเนาะครับผม นะครับได้เวลาเมื่อแล้ว ยามสองรอบครับได้เก่าโต
ใช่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 เลยรับมาแล้ว
ไปแล้วครับผม นี่ของโตเมื่อครับ <laughs> รถกระสุนฮะ ไปครับพอ
หาทางอยู่เดี๋ยวนี้
พอกันไหมครับมืออื่นยามมือเสาครับอีกเทื่อนึงเทื่อนี้ก็ยามสองเทื่อครับไปละครับ เอ้ย สเตอร์
โอ้ย เองผู้ชายคนเดียว
ฮ่าฮ่าสวัสดียามมื้อเช้าครับผม นะครับมาเบิ่งยามมื้อเช้าว่าสิมีตัวใดบ่ นี่ครับบรรยากาศหน้ายามมื้อเช้า ว่าแต่ตื่นยามมาโหลดได้นี่ครับ ได้ให้เบิ่งบรรยากาศหน้ายามมื้อเช้าก่อนครับ เขียวดีขนาดเนาะ ครับผมมายามมาเบิ่งนำกันครับ หลังแรกก็บ่ถูกแล้วครับผมนี่ หลุด เดี๋ยวทัด หลังต่อไปเลยครับ มาแล้วครับผมแต้มแรกของมื้อนี้ อันหมานครับ นี่ กบ อาจจะน้อยแน่ครับแต่ไปร่วมร่วมกันครับ พวกนั้นก็ น่าจะได้ดีอยู่ครับน่าจะพ่อปนพ่อปิ่งอยู่ครับ เก็บครับแต้มนี้มันหมานครับผม ที่สองมาแล้วครับ หมอบเลยครับนี่ เกือบบ่เห็น นี่ครับผมแต้มสองของเสามื้อนี้ครับ อุ้ย ขออนุญาตเก็บครับนี่มันหมานครับผมหลังนี้ มาอีกแล้วครับผมแต้มต่อมาครับ ใหญ่อยู่ครับแต้มนี้ เกือบต่อสามนิ้วครับ ใส่นี่กำลังงามเลยครับกบ นี่ เอฟเลยครับ บักเอฟเลย <laughs> พอได้ครับใส่นี่ เก็บครับผม ไปต่อครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับตัวนี้ ครับผม สรุปแล้วได้สามตัวครับเสาร์มื้อนี้ ได้มาสามตัวครับ รวมกับเมื่อคืนยามไปสองเทื่อเนาะเมื่อคืนนี่ก็ได้ไปประมาณเก้าตัวครับรวมกับยามมื้อเช้านี่สามตัวก็เป็นสิบสองเนาะครับเนาะโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคครับพอได้กินเบ็ดกะนี่ครับ ประมาณสี่สิบหลังครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้แหน่เด้อครับ ไปละครับคลิปนี้